บาร์บีคิวหน้าค่ายนะแจ้
เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งร้าน local ของจันทบุรีเลยทีเดียว ก่อนจะไปดูกดถูกใจกดติดตามกดบันทึกคลิปให้มัดอยากรีวิวด้วยนะร้านนาแจ้เนี่ยเปิดมานานมากๆ มัดกินตั้งแต่สมัยวัยรุ่นบาร์บีคิวของที่เนี่ยก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยสูตรของนาแจ้เข้มข้นสุดๆ
แล้ว หมัก
เรียกว่ามากินบาร์บีคิวนาแจ้เนี่ยไม่ต้องร้องหาน้ำจิ้มกันเลย เลือกได้แล้วก็หยิบใส่จานรอคิวย่าง เครื่องดื่มนี่ก็บริการตัวเองนะ มีให้เลือกเยอะเลย จะจิบหวานจิบซ่าหรือจิบมีฟองได้หมดถ้าสดชื่น และก็ได้แล้วบาร์บีคิว
บาร์บีคิวเนี่ยมีหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นเนื้อย่าง ตับเหล็ก แล้วก็ไส้ใครชอบใส่ซอสเขาก็มีซอสให้นะคะ เนื้อสามชั้น
กินที่ร้านน่ะสุดยอด
ฟินมากจิ้มมั่ง ที่เด็ดเลยอะตับเหล็ก จริงๆเนี่ยบาร์บีคิวนะแจ้เรากินแบบไม่ต้องจิ้มเลยก็ได้นะ ตับนุ่มด้วยปีกไก่
บาร์บีคิวของน้าแจ้เนี่ยอร่อยจริงๆ แถมเริ่มต้นที่ไม้ละ10 กว่าบาทเท่านั้น ราคาน่ารักสุดๆ ใครดูแล้วหิวก็ไปหาน้าแจ้กันเลย อร่อย